ขอบคุณนะทุกคน
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรถ้ายังมีฉัน
เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราสิผ่านพ้นไป ยามเมื่อทินก่อแต่ลับ อับแสงไป ใจเจ้า ดวง ลมพัดพาสิ่งใดใครกวนเสียงเรียกชวนพาเจ้าไป ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ เมฆหมอกบัง ไม่เห็นรอบกาย ทางข้างหน้าจะเป็นฉันใด ไม่อาจรู้เราเพียงจงเชื่อก็พอ แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรจะยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ชายแดนผูกพันสองหัวใจถ้ายังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น
แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราสิผ่านพ้นไป แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรจะยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น
แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
ขอแค่ใจจงมั่นเฮาสิผ่านพ้นไป
เมื่อสายแน
ผูกพันของหัวใจที่ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราสิผ่านพ้นไป เมื่อสายแนนผูกพันสองหัวใจที่ยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่น เราสิผ่านพ้น ไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และนี่
Hi the fans มีไหม สวัสดีครับ ชาวหลุม
สวัสดีครับ ให้ใจเหรอ
คุณนะ
อุ้ยหัวใจนั่นคืออะไรครับ
เฮ้ยลายมือน่ารักนะ
คุณคนนี้มีคนหนึ่งเขาบอกว่าดีใจที่โลกเหวี่ยงเรามาเจอกันนะครับ
ครับ
ลายมือสวยมากเลยอะครับพี่เก่ง
โลกไม่ได้เหวี่ยงหรอกพี่เหวี่ยงเอง
ผ่านนะ ครับ ปาติโถ
สุดยอดมาก
โอ้
เอาวันนี้กันเร็ว
จ๋า
เจอกันนะครับทุกคน
ไว้เรามีโอกาสเรามาเจอกันใหม่นะครับทุกคน
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
รักทุกคนนะ
เจอกันนะ
เจอกันนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายฝั่งซ้ายนะ บ๊ายบายฝั่งขวา บ๊ายบายคนตรงกลางนะครับ
ไปแล้วนะกลับบ้าน
บ๊ายบายครับ
ไป
บ๊ายบาย
อย่าไปนะ